ค่ะช่องวรัทยาสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ มาเลยค่ะพี่ฟ้าใส
โอ้ย
ช่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะฟ้าใสแอนเออร์ Channel ค่ะ
เราจะมารีวิวอะไรคะ
สกุชชี่
เอาขวดนมนะคะ มีสองสี อันนี้มินิใช่ปะ
เดี๋ยวขอนอนรีวิวก่อน
มีตำหนิ ค่ะ
เอาวางไว้ก่อน
ชิ้นที่สองได้แก่มะม่วงยักษ์ค่ะ จัมโบ้ slow อยู่นะ ชิ้นที่สามนะคะ อะไรเนี่ย
ขนมปัง
ชื่ออะไรสักอย่างใครรู้ก็เมนมานะคะ ไม่ค่อยจะ slow เท่าไหร่
ชิบูย่าโทสค่ะ
สี่นะคะ ชิบูย่าโทส
สโล
นุ่มนะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็น
ห้านะคะ
ปังปอนไมเมโลดี้ค่ะ เอาไปค่ะ
หกก็เป็นรองเท้าคาบิค่ะ มีแท็กนะ แท็กทำเองหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่ทำเองนะคะ
ต่อไปก็จะเป็น
รองเท้าคาบิ
สตรอเบอรี่นะคะ
อันนี้ชิ้นที่เจ็ดนะคะ ชิ้นที่แปด
เป็น
บัน
เมลอนบันนะคะ
มีแท็กด้วยเหรอ มีร้านบัน
ต่อไปก็จะเป็นเค้กหัวใจนะคะ
เฮ้ย เค้กนี้คุ้นๆนะ
ต่อไปนะคะก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะเพราะว่าบ้านเราบ้าน
เราจัดงานบวช
ค่ะ เดี๋ยวชิ้นนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น ปอมปอปูลินโทลีนะคะ มีแท็กด้วย
แล้วก็อันนี้ค่ะครีมพับคิตตี้ค่ะ Hello Kitty นะ
แล้วก็จะเป็นแมวกวักนะคะ
เป็นบัน
อีโมจิ
อีโมจิ อุ๊ยอยากได้เหลือเกิน slow ซะด้วยนะ
แล้วก็จะเป็นแอปเปิลสีแดงนะคะ มีแท็กสีฟ้า
แท็ก แล้วก็แอปเปิลสีเขียว
แอปเปิลสีเขียว นี่ค่ะ
เฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วย
เอานี้ก่อน
แล้วก็เป็นคัพเค้กนะคะ ไม่ slow
แล้วก็จะเป็นกล้วยนะคะ เป็น mini banana นะคะ แล้วก็จะเป็น
เค้กโร
head bun คิตตี้ค่ะ
เค้กโรไม่ใช่เหรอ
head bun เค้กรูก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะเรียก
โอ้ทั้งหมดมีกี่ชิ้นเนี่ยมานับกันดีกว่าค่ะ มานับกัน
1 2 3
4
4
6
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เราเอามา18ชิ้นนะคะแต่อยู่บ้านก็เยอะเหมือนกันนะ
3 ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม
ให้ช่องอะไร
วรัทยาค่ะ
แล้วก็ช่องภาษาไอ channel นะคะบ๊ายบาย